สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่าน วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า โยนโคนแลก2เบี้ย นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับโปรดชมเพื่อความบันเทิงนะครับ แล้วก็ถ้าชอบนะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่างยันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในแอป Thai Chess Duel นะครับ จับคู่มาเจอกับคุณ กมลวันนะครับ ผู้มีเรตติ้งอยู่ที่ 1,750 นะครับ ก็เล่นกันเลยครับผมสีขาวนะครับ วันนี้ได้เป็นฝ่ายบุกโจมตีก่อน ส่วนคุณกมลวันก็เป็นสีดำนะครับ ก็ทั้งคู่เล่นเป็นม้ายงขวาเหมือนกันนะครับ ผมก็เล่นเป็นม้ายงขวา นะครับ ตามถนัดนะครับเพื่อนๆแต้มนี้นะครับเขาเปิดแทงเบี้ยขึ้นมาแทงเบี้ยขึ้นมาปู3เบี้ยหรือเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งคือปีซีนะครับ แล้วก็แทงสูงขึ้นมานะฮะหวังกินโคนครับตำแหน่งนี้นะฮะ ผมก็ต้องกินแลก2นะครับ แต้มนี้นะครับผมเคยบอกเพื่อนๆไว้แล้วนะฮะเมื่อ ก่อนหน้านะฮะก่อนคลิปก่อนหน้านี้มันจะมีอยู่คลิปหนึ่งนะครับ ที่ผมว่า นะต้องสมควรใช้โคนแลก2เบี้ยนะฮะถ้าเขาแทงสูงมาแบบนี้นะครับ ก็ วันนี้ก็เลยมาแสดงให้ดูนะครับว่ามันเป็นลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆนะฮะ แต่ว่า มันก็จะต่างกับวันนั้นอีกหน่อยหนึ่งนะครับแต่วันนี้นะคุณกมลวันเขาก็เปิดฉากบุกกันเราก่อนเลยนะฮะเพราะเมื่อกี้ขุนเรายังไม่ได้ขึ้นนะฮะ แต้มนี้เขาก็ใช้เรือนะฮะพยายามมาจับ เบี้ยเรานะครับแล้วก็เรือคลองเรือถึงกันนะครับ นะไม่ทราบว่าคุณกมลวันเขาได้ดูคลิปของผมหรือเปล่านะหรืออาจจะได้ดูนะครับหรือเป็น FC ผมก็ไม่ทราบนะครับ เพราะว่าผมบอกว่าตำแหน่งนี้นะสมควรต้องแทงโคนนะครับ แล้วก็ กินแลกกันไปครับนะ โคนนะแลกกับ2เบี้ยนะครับ นะ แต้มนี้นะ ผมก็ จดๆจ้องๆนะครับจะทำไงดีนะฮะ ทีแรกว่าจะเดินเบี้ยตอนนี้เปลี่ยนใจครับมา เอาเรือมากด ขุนไว้ก่อนดีครับนะฮะ เพื่อมีการโจมตีหน้าคุณครับแต้มนี้เขาไม่หลบ ไม่หลบไม่อ๋อหลบไม่ได้ครับหลบเขาก็จะเสีย2นะเขาใช้ม้าไปผูกนะครับ ก็ มันก็จะได้จังหวะนะครับ น่าจะโจมตีได้นะครับเพื่อนๆนะฮะ ดูแล้วนะครับเราก็จะโจมตีตรงหน้าขุนเลยนะฮะ แต้มนี้ นะครับผมก็ใช้เม็ดขึ้นไปนะครับ นะ เขามาต่อมานะครับเพื่อนๆครับ นะ เรามาเราไม่มีตัวผูกด้วยนะครับ ก็ นะครับ กินแลกเรือไปก่อนครับ นะเพราะว่าม้าเรา ดูมันมีจังหวะมีลูกคงลูกขาดได้นะครับ จังหวะนี้ก็ กินม้าครับนะ แต้มนี้ก็นะใช้เม็ดแทงโคนนะครับแทงเม็ดแลกเม็ดนะแล้วก็จะกินเม็ดนะครับเขาตีลุกนะครับ ก็ต้องหลบก่อนนะฮะ เขาใช้โคนเข้าไปผูกนะครับ แต้มนี้ผมก็มีแต้มเด็ดนะครับเพื่อนๆนะก็ ใช้ เบี้ยนะครับไล่ม้าเลยนะครับ แทงไล่ม้าเลยนะครับเพราะว่า ม้าเขาอยู่ไม่ได้นะแล้วก็เราจะหงายกินโคนอีก นะครับ เพราะหน้าขุนเขาก็เปิดไม่ได้ด้วยนะครับ เขาจะต้องเสียไม่เสียเม็ดก็ต้องเสียโคนครับเพื่อนๆครับ นะมันเป็น จังหวะของเรานะเราเป็นตาเดินของเรานะครับ ก็โดดม้าหนีนะครับเพื่อนๆครับ แต่นี้นะฮะก็ต้องหงายครับ นะหงายหวังจะกิน โคนกินเม็ดนะครับ ก็หลบขนก็กินโคนก่อนนะครับ ก็ใช้เม็ดกลับไปกินนะครับ ตอนนี้ก็ต้องหา จุดที่ ต้องเริ่มโจมตีเขาต่อครับ นะ ตอนนี้เขาใช้เบี้ยกินขึ้นมานะครับผมแทงสูงไปเขาใช้เบี้ยกินขึ้นมานะฮะ ผมไม่ใช้เบี้ยขึ้นกินขึ้นไปนะผมต้องการใช้ม้าขึ้นไปจับสองนะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ ต้องการใช้ม้านะไปจับโคนนะครับ นะหวังจะกินสองเขานะครับ ไม่รู้ว่า จะกินได้ไหม นะครับสองแต้มนี้ ก็อาจจะใช้เรือนะถ้าเขาไม่ทำอะไรก็เรือเข้าไปลุกนะครับได้กิน โคนนะฮะหรือกินเม็ดนะครับ ต้องดูที่คุณกมลวันนะครับ เขาหลบนะฮะเขาหลบขุนนะครับ แต้มนี้ก็ ไม่ต่อเนื่องแล้วนะฮะชะงักไป นะครับ ก็ ต้องว่ากันต่อ ตาผมเดินนะครับ เขาก็นะเราต้องอ่านคู่ต่อสู้ด้วยว่าเขาจะเดินแต้มไหนนะเขาจะเดินม้ามาเดินโคนมาไล่ม้าไหมม้าเราจะกลับไปทางไหนต่ออะไรเงี้ยเขาจะเดินเม็ดไหมอะไรแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะ แต้มนี้ผมก็ ดันเบี้ยขึ้นไปครับ เขาเอาเรือมาจับ เบี้ยเราไว้นะครับเพื่อนๆนะจับเบี้ยเราไว้นะฮะ นะ ผมก็ยังเสียดายนะครับเบี้ยตัวนี้นะครับ ยังเสียดายอยู่นะฮะ แต้มนี้ก็เลยนะฮะ เอาเม็ดกลับมาผูกดีกว่าไหมฮะ เอาเม็ดกลับมาผูกดีกว่านะครับ ก็ ไปตามสเต็ปนะฮะบางวันก็คิดดีบางวันก็คิดใหม่ค่อยดีไม่ค่อยออกอะไรแบบนี้นะเพื่อนๆนะ ก็ไปเป็นไปตามแต้มนะครับตามเกม เขาใช้เม็ดขึ้นมานะฮะแต้มนี้นะครับ แต้มนี้นะผมเห็นเขาละเม็ดออกจาก ม้าแล้วนะครับผมก็ ลองเล่นดูนะครับ ใช้เรือกินลุกนะ แล้วก็ใช้ม้ากินโคนนะครับไม่รู้ว่าแต้มนี้ มันจะออกหน้าไหนนะครับแล้วก็เห็นว่าเบี้ยริมเขาก็ขาดด้วยนะครับ ก็เลยจัดชุดใหญ่ไปนะครับเพื่อนๆนะฮะ ก็ดูนะฮะแทงแล้วก็เขาขึ้นมาไม่ได้ครับแทงลุกแล้วเขาขึ้นมาไม่ได้ติดม้าแล้วม้าแล้วก็โดดกลับมาได้นะครับเพื่อนๆนะครับ ไม่รู้จะได้เปรียบหรือเปล่านะครับแต่ก็หลายเบี้ยอยู่ นะไม่เคย ไม่ลองก็ต้องเล่นนะครับแต้มนี้ฮะได้2เรือแรกโคนม้านะครับ นะมันก็ต้องเล่นนะครับเพื่อนๆนะแล้วก็ดูตัวเรามีกองทัพมด นะ แล้วก็มีตัวใหญ่2ตัวเอาง่ายๆโคนกับม้าสู้เรือนะครับ ก็น่าจะสู้ได้อยู่นะครับเพื่อนๆนะตีด้านซ้ายมือนี่ น่าจะ กินแลกกันไป นะครับ ตามนี้นะฮะผมยังไม่ขึ้นนะใช้โคนขึ้นไปก่อนดีกว่า นะใช้โคนขึ้นไป นะครับเขา โดดมาไปแล้วก็โดดขุนไปเดินขุนไปนะผมก็ แทงเบี้ยไปผูก แต้มนี้เขาก็โอเคนะเขาคิดดีนะครับ นะเขาคิดได้ดีนะฮะ ผมก็ต้องหาทางกลับนะถ้าผมกินนะครับเขาก็จะกินจับโคนจับเม็ดนะครับมันก็จะเสียสองจังหวะด้วยนะครับเพื่อนนะครับ ผมก็เลยนะต้องปล่อยให้เขากินเม็ดไปนะครับ แล้วก็ใช้เบี้ยกินนะเขาก็จะเสียจังหวะทีนึงนะครับ แต่ตรงนี้นะ ไอเบี้ยตรงนี้รักษาไม่ได้นะครับก็ต้องปล่อยนะครับ ก็ต้องดูนะว่า เราจะไปไงต่อนะครับ ตอนนี้ นะ ผมก็คิดว่าน่าจะเอาโคนขึ้นไปนะครับ เขากินเบี้ยก็ใช้โคนขึ้นไปผูกด้านบนนะผมก็ว่าน่ายังโอเคนะฮะ นะผูกนะครับเขามาจับเบี้ยด้านล่างนะครับเราก็ใช้ขุนนะใช้มาร์คเข้ามาผูกได้นะครับ แล้วตำแหน่งนี้เราได้สูงด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆบีบเขาเข้าไปนะครับ เพราะว่าเขามีแค่ขุนกับเรือที่เดินได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ต้องนะครับ ต้องใช้ขุนขึ้นไปช่วยแล้วนะฮะ เขาตีลุกนะครับก็ ขึ้นเลยครับ ก็ตีลุกนะขึ้นมาอีกครับนะหลบเลยครับ นะ แล้วเบี้ย2ตัวนี้ถ้ากินเบี้ย2ตัวนี้ได้ก็โอกาสจะชนะได้นะครับ เขาใช้ เรือมานะครับ มากดเบี้ยนะครับ แบบนี้แล้วก็ลองตีลูกหยอกๆไปทิ้งก่อนครับ ก็ตีลูกอีกทีครับ เพราะว่าเขากินเราไม่ได้อยู่นะแล้วก็เดี๋ยวผมจะใช้ขุนมาติดเรือนะครับ นะใช้ขุนมาติดเรือนะ มาไล่เรือเขานะครับ ให้เขาเสียจังหวะ ที่เดินนะเขากินเราไม่ได้ครับ แล้วก็เราอาจจะ นำโคนนะครับกลับมานะกลับมาจ่อกินเบี้ยเขาได้นะครับ แต่นี้ ครับผมก็พยายามหมุนตัวก่อนครับ หมุนตัวไปยืนตำแหน่งให้ดีนะฮะ ใช้ม้าไป ยืนหลังโคนนะเดี๋ยวใช้โคน แทงขึ้นไปนะลุกก็จะได้กิน เบี้ย นะครับ พยายามกินฟรีให้ได้ครับถ้ากินฟรีได้ก็โอกาสชนะเยอะนะแต่ถ้ากินฟรีไม่ได้ก็ ออกเสมอได้นะแต้มนี้เขา ใช้ขุนขึ้นมาผูกไว้นะครับ นะ ผมก็นะ ใช้โคนขึ้นไปนะครับ โคนขึ้นไปเดี๋ยวเรา มากินตาลุกได้นะครับ นะ เรากินลุกได้นะครับ มันก็อยู่หน้าโคนเรานะเขาก็เข้ามาด้านข้างโคนไม่ได้นะครับมันมีเบี้ยอยู่ นะ แต่นี้ก็ ต้องลุกไปทิ้งครับเพื่อนๆนะ ดูที่ว่าเขาจะไปยังไงต่อนะครับ กลับโคนหรือจะหงายดีนะ กลับโคนดีกว่าไหม โคนมันถลำหน้ากันไปเยอะนะเดี๋ยวขึ้นสลับใหม่ นะขึ้นสลับโคนนะแทงโคนตรงๆเอาไปไม่ได้ครับ ทีนี้ไปไม่ได้ก็ ขยับเบี้ยนะเพราะเขาขึ้นมาไม่ได้ครับเพื่อนๆ ก็ตามนี้นะ เขาใช้ ขุนมาจับม้านะหวังกิน2นะครับกิน2ก็มี3เบี้ยครับมีโคนด้วยนะครับ น่า จะพอจนนะครับเพื่อนๆนะ โอ้ก็กินม้านะครับกิน2จริงๆครับ ก็ น่าจะเป็นปลายกระดานนะฮะมาพอน่าจะพอ จะบีบได้นะลิ้นพันกันเลยเพื่อนๆนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่างยันนะครับ นะแล้วก็ช่างยันก็จะพยายามทำคลิปออกมาให้เพื่อนๆได้รับชม นะฮะ ก็บีบกันเข้าไปนะตอนนี้ก็เป็นปลายกระดานนะครับเพื่อนๆนะ เบี้ยเขาเดินขึ้นมาไม่ได้นะครับ แล้วเราก็จะเดินได้ฝ่ายเดียวนะครับ ก็คู่ต่อสู้ยอมแพ้นะครับ ก็ วันนี้คง นะช่างยันต้องขอตัวลาไปก่อน นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ